ที่คุณคนครับกองไหนองบ์บางกบพยอมมาแล้วนะครับตัวดำก็ยาวนะตัวดำก็ยาวส่งก็ไม่ด้วยตัวดำก็ยาวชนวันนี้ก็ร้อเช็ดล้อเช็ดล้า็แล้วกนะครับสนุกสุดมันเนะกาเลียบเบอร์ดำนี่นะค่ะกาเลียบเบอร์ดำ อ่านี่คือตัวก้าวครับก้าวอัมลาชาปยาวงกับกองน้องน้ำมนต์ไก่กวนน้องลูกแก้วปัตตมนาลีคนเราตงกับก้าวเป็นแดงก้าวเป็นแดงตัวนี้ให้ดูนะครับอนี้ชนแดงครับเป็แดงก้าวเป็นแดงนะป้าเป็นแดงก้าวเป็นแดงก้าวเป็นแดงนี่เขาเขาเป็นแดงครับในหน้าจอนี้ก้าวอัมลาชาปยาวงกับกองน้องน้ำมนต์ไก่กวนน้องลูกแก้วปัตตมนาลีคนเราตงกับตัวก้าวในน้านี้หนึ่งกังครับตัวก้าวหน้านี้หนึ่งกังก้าวเลยปัจจันว่าตรงก้าวช่วยอยู่หลังจับๆแน่นๆอยู่ตัวก้าว นี่เราดูไปชิ้นนะครับหลังสาซี่คุณพนคงับราคามาเลยครับแปะโตะครับตอนนี้ราคามาเลยครับแปะตะแปะตครับตัวดำในหลังซาซี่คุณพนคงับกองไหนองค์บ้านกบปย่อมเอาดำตะองาวตัวโตรกลาคนคนี่โคลาครับตัวดำาต่อตอหลังซาซี่คุณพนครับตัวก้าวตัวรองก้าวมามลาจ้าปยองครับ

ai đắm câu giàu quá nè à. ai cao cao khang anh vừa xuống là lao mình ai đâm luôn mà đắm tố nga rồng tố nga rồng đâm tổ nga rồng đắm nga rồng. À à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  rồng đắm tố nga rồng rồng à tố à rồng à tố bình rồng đắm tố nga rồng đắm uống nga rồng đắm tố nga rồng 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 rồng

làng ra tòa đấm giờ có nợ cái mà đi đấm rồi chúng mưa đấm nợ chủ mưa đấm nợ chủ mưa na mấy đấm mà đi đấm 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 mùa tó đấm mùa có quá nào có quá tò có nào có quá có nào có quá có nào có quá có nào đấm tỏ nào rơm nào nào rơm nào nào nào